สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาทำการกัดเฟืองเครื่องไส โดยขนาดฟันนี้เท่ากับ สามสิบแปด ฟันโมดูลสอง Pressure Angle ยี่สิบ องศา วัสดุเป็นปอม ระยะพิษ หกจุดสองแปดสาม มิลลิเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางระหว่างยอดพิษเท่ากับ เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางยอดฟัน แปดสิบ มิลลิเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางโคนฟัน เจ็ดสิบเอ็ด มิลลิเมตร ความสูงยอดฟัน สี่จุดสองห้า มิลลิเมตร โดยใช้เฟืองประกอบ เจ็ดสิบเจ็ด ส่วน สี่สิบสาม คูณ สามสิบแปด ส่วน หกสิบแปด ครับ ครับหลังจากที่ทำเสร็จแล้วนำไปตะไบเพื่อลบครีบออก ขอขอบคุณครับผม